สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน Hello everyone กลับมาพบกับรายวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กันอีกครั้งค่ะ นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ ได้อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนกันบ้างไหมคะ สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้เป็นเนื้อหาที่เพิ่มเติมนอกเหนือจากในหนังสือนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง subjects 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 แปลว่า วิชานะคะ วันนี้ครูมีคำศัพท์เกี่ยวกับชื่อของวิชาต่างๆ เป็นภาษาอังกฤษให้นักเรียนได้เรียนรู้เพิ่มเติมกันค่ะ เนื้อหาที่เราเรียนกันนี้ยังอยู่ใน หน่วยที่ 1 นะคะหรือว่า unit ที่ 1 ค่ะ School Day School Day แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนคำศัพท์กันใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับชื่อวิชาในภาษาอังกฤษกันนะคะ เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปให้นักเรียนฟังนะ ให้นักเรียนอ่านคำศัพท์ตามในคลิปนะ
Students' Book, Unit 1, Lesson 1. Exercise 1. Listen, point, and repeat.
Music. Art. PE. Maths. Science. Difficult. Easy. Library. Gym.
นักเรียนได้อ่านคำศัพท์ตามในคลิปไหมคะ ในคลิปมีชื่อของวิชาที่เป็นภาษาอังกฤษอยู่ 5 วิชาใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนด้วยนะคะคำศัพท์เหล่านี้ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า มีคำศัพท์อะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับวิชาต่างๆ ที่ครูให้นักเรียนได้เรียนเพิ่มเติมกันนะคะ นักเรียนดูที่ภาพแรกเลยค่ะ พอจะเดาออกไหมคะว่าวิชานี้วิชาอะไร เดี๋ยวอ่านคำศัพท์ตามครูนะคะ English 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 คือวิชาอะไรคะนักเรียน วิชาภาษาอังกฤษค่ะ ต่อไปค่ะ แน่นอนใช่ไหมคะว่าเป็นวิชาภาษาไทย ในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Thai language Thai language ก็คือวิชาภาษาไทยค่ะ ต่อไปค่ะ วิชาที่ 3 นะคะ วิชาอะไรคะนักเรียน พอจะเดาออกไหมคะ ถ้านักเรียนดูจากในภาพ วิชานี้เราเรียกว่า Social Studies Social Studies คือวิชาสังคมศึกษานะคะ ต่อไปค่ะ วิชานี้เป็นวิชาที่ใกล้ตัวเราด้วยเหมือนกันค่ะ วิชานี้ก็คือ Health Education Health Education Health Education ก็คือวิชาสุขศึกษานั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ วิชานี้ วิชาอะไรคะเด็กๆ นี่คือวิชา History History เราไม่อ่านคำนี้ว่า history นะคะ เราอ่านคำนี้ง่ายๆเป็นสองพยางค์นะคะว่า history history ก็คือวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ หลังจากที่นักเรียนเรียนจบกันไปแล้วนะคะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับวิชาต่างๆ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้ครูยังไม่มีการบ้านให้นักเรียนนะคะ ครูให้นักเรียนหมั่นกลับไปทบทวนคำศัพท์ และก็เนื้อหาที่เราเรียนกันไปแล้วนะคะ และเดี๋ยวคาบหน้าเรามาเรียนเกี่ยวกับวิชาในภาษาอังกฤษกันเพิ่มเติมนะคะ แล้วครูจะมีงานให้นักเรียนทำในคาบหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูหวังว่านักเรียนจะหมั่นทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอนะคะ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย